โอ้แดดจ้าสวัสดีทุกคนนะครับผมโอ๊ตจากช่องแจวนะครับวันนี้มาอยู่ในหมู่บ้านฮอบบิทนะครับดูหมู่บ้านฮอบบิท เป็นร้าน ต้องบอกว่าร้านขนมนะครับร้านขนม แต่ว่าบรรยากาศเขาเนี่ยให้ดูด้านหลัง บ้านฮอบบิท หมู่บ้านฮอบบิทเดี๋ยวดูบรรยากาศผมด้านหลังนะครับ โอ้โหภูเขาสวยงามมาก เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อน อยู่กับน้องโมแล้วก็ท่านผบ.นะครับ กำลังร้องเลยอยู่บนรถ วันนี้มาเที่ยวกัน วันหยุดนะครับ มาเที่ยวร้านขนม ท่านผบ.อยากกินนะครับเขาก็เลยให้ผมขับรถพามานะครับมาด้วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวในร้านเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวไปสั่งขนมมาแล้วก็เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันเลยครับผม เนี่ยครับใส่มาส เรียบร้อยแล้วก็เดินเข้าไปเลยนะครับ ดูบรรยากาศเดินเข้าไปพร้อมๆกันนะครับ นี่บรรยากาศสถานที่นะครับ สรุปว่าต้องจองนะครับเดี๋ยว ไปเอาเลทกันก่อน เดี๋ยวบ่ายสองกลับมาอีกทีนะครับสำหรับร้านอะไรชื่ออะไรมาเนี่ย เดี๋ยวบอกชื่ออีกทีนะ นี่นะครับโทซูพรีเมียมเอาเลทนะครับเขา เปิดใหม่นะครับมีตรงนู้นนะครับแต่ก่อนเป็นร้านจอดรถนะครับตอนนี้เป็นร้านค้าหมดแล้วเดี๋ยวจะไปดูกันว่าเขามีร้านค้าอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ ใหญ่ขึ้นเหมือนขายดีนะครับนักท่องเที่ยวคนญี่ปุ่นนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ค่อยเห็นนะครับ มาค่อนข้างเยอะเลย นี่ครับมาช้อปปิ้งวันนี้นะครับได้หมวกใหม่มาน่ารักเลยอู้ เพิ่งกินนมอิ่มนะครับ เอ้ยสะอึกเลย หมวกใหม่โมจัง โตกว่านี้ก็ใส่ไม่ได้นะครับซื้อมาแบบลดราคานะครับ500 เยนก็มัน200 กว่าบาท ค่าเงินที่นี่นะครับผม น่ารักจุงเบย ว้าว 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 เอาละครับอันนี้อยู่ในอันนี้คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศในบ้านฮอบบิทนะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศส่วนตัวมากนะครับนี่อันนี้ท่านผบ.กับน้องโมนะครับ โมจังมองกล้องตามเลย อุ้ยเหรอ โอ้ มันจะมีติดอ่ะขนมมาแล้วครับ ขนมมาแล้วครับ
アイスコーヒーと
นี่นะครับพนักงานเอามาเสิร์ฟแล้ว เป็นอย่างนี้ สวยนะครับสีแดงสวยมาก สีแดงสวยน่ากินเลย แล้วก็นี่เป็นน่าจะวาราบิโมจินะครับอันนี้แล้วก็อันนี้ ขนมอะไรเหมือนเต้าหู้วุ้น เยลลี่นะครับเยลลี่ เหมือนกันนะครับสองถาดนี้แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าโมโม
うん。
มิเซโนนามะวะ
アント。
อันโทนะครับอันโท อันโท นี่อยู่กับน้องโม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  โมโมโม โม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  นี่ครับสีแดงสวยมาก เคลือบใส่ปิ๊งเลย ก็มีเครื่องดื่มนะครับเป็นชากับ ชาเขียวนะครับแล้วก็ผมเลือกกาแฟนะครับท่านผบ.เลือกชาเขียว นี่ชื่อร้านนะครับ โมโตะ
うん。アント。
อันโตะนะครับอันโตะชื่อร้านอันโตะ โอคาชิมุระนะครับ โอคาชิมุระก็หมู่บ้านขนมหวานนะเดี๋ยวผมพาเอาไปเดินดูข้างนอกนิดนึงดีกว่า นี่นะครับเปิดประตูมาแล้ว นี่เป็น บรรยากาศนะครับ บรรยากาศหมู่บ้าน ใน นี่ก็เป็นห้องที่ผมอยู่นะครับ ห้องอาหาร ห้องขนมหวานนะครับ ระวังหัวนะครับระวังหัวหัวโขกนี้ได้นะครับ ให้ท่านผบ.ถ่ายรูปไปก่อนผมก็ เดินมารีวิวนะครับ นี่บรรยากาศบ้านฮอบบิทนะครับ ลงทุนนะครับลงทุน คือสถานที่นี้จริงๆถ้าสร้างเป็นอาคารนะ ได้ประมาณสัก15 ถึง 20 โต๊ะได้นะครับแต่ว่าพอมาทำเป็น บ้านฮอบบิทอย่างนี้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่า เหลือประมาณเนี่ย1 2 3 4 5 5หลังนะครับอันนี้หลังนี้สำหรับคนเยอะหน่อยบรรยากาศดีนะครับก็เป็นไอเดีย ทำธุรกิจได้นะครับถ้าใครแบบมีพื้นที่มีทำร้านขนมหวานอะไรนะครับ ก็ดูเก็บไว้เป็นไอเดียนะครับสำหรับของผมเองด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปกินกันดีกว่าผมให้ดูห้องสักนิดนึงนะครับห้องนี้ผมทำเละไปนะครับผมเอา ทำเละสักนิดนึงนะครับไม่เรียบร้อยก็ประมาณนี้นะครับห้องบรรยากาศข้างในเป็นอย่างนี้ นะครับผม แบบนี้ ก็มีท่านผบ.กับน้องโมอาโกโกอาตมาเข้าคิวสเกตโกโก เทป ถ่ายรูปสองแม่ลูกนะครับน่ารัก น่ารักจังเลย ตึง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  ตึง นี่นะครับอันนี้ของผมก่อนเลยของผมเป็นอะไรเขาเรียกว่านั่นกระบอกกันนะ
花手まり。
ฮานาเทมาริ
いちごと抹茶。
อิจิโกโตมัทชะ เป็นสตรอเบอรี่กับชาเขียวนะครับน้องโมก็อยู่ข้างหลังนะครับกำลังมองดูการ ตักนะครับผมตักแล้ว ชู อันนี้เป็นมูสนะครับมูส ผมตัดแล้วเดี๋ยวยกขึ้นมาเลยดีกว่า ผมให้ดูอิช ตัดครึ่งนะครับตัดครึ่ง นี่นะครับเป็น ชาเขียว ไส้ในชาเขียวนะครับแล้วก็ห้อมล้อมด้วย สตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็น ฐานเป็นคุกกี้หรืออะไรแล้วก็เป็นเค้กเนื้อเค้กตรง บนเหนือฐานคุกกี้นิดนึงนะข้างใต้ชาเขียวประมาณนี้นะครับลองชิมดู กลิ่นชาเขียวเด่นเลยนะกลิ่นสตรอเบอรี่แต่ไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่โอ้โหโมจังอยากกิน โอ้ย สีแดงๆมองใหญ่เลยจ้า จ้าจ้าจ้าอร่อยนะครับท่านผบ.บอกอร่อยก็คือผ่านนะครับ เพราะท่านผบ.บอกว่า อร่อย คือขายของขายได้แน่นอนนะครับ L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  ก็ต่อไปนะครับนี่อันนี้ชื่อร้าน อา
ええ。
เตโต
あ
อันโต
あんと。
ชื่อร้านนะอันโตนะครับเอาออกก่อน ถ้าเป็นช็อกโกแลตเนี่ยสบายเลย อันนี้ก็ใบไม้เอาออกนะครับ นี่เป็นโมโมะข้างล่างน่าจะเป็นทาร์ตนะครับทาร์ต
うん、どうしたどうしたの
อายาอายา
どうしたのもーちゃんどうしたの
ลองผ่านะครับผมผ่าครึ่งเลย
どうしたのもーちゃんも食べたいの？ほら、もーちゃんももだよ、あれは。もも。
แล้วผ่าครึ่งนะครับ โอ้ย โมโมโนโมจัง
もーちゃんももだよ。なんか入ってる。
โมจังเอ้ยตรงกลาง บูโดเดสบูโด
ぶどう。
ตรงนี้เป็นเหมือน มูสเหมือนเผือกออกเป็นแนวเยลลี่เยลลี่หน่อยนะเป็นพีชนะครับพีช ต้องกินกับฐานข้างล่างนะครับ ทาร์ตไข่นะครับข้างล่างเป็นทาร์ตไข่ธรรมดามูส ตัวพีชมานะแล้วก็อ๋อที่เนื้อมันไม่เนียนเพราะว่า เป็นเพราะว่า มีเนื้อผลไม้ของพีชผสมอยู่นะมันเลยไม่เนียน ข้างล่างมันทาร์ตไข่ปกตินะครับผม ประมาณนี้ ที่เหลือให้ท่านผบ.นะ เอาผมจะกินแล้วหมดเลย เหลือแต่ฐานคุกกี้ให้ผมนะครับ ฐาน crumble นะครับ crumble โอเคครับประมาณนี้อันนี้ก็ของหวานทั่วไปนะครับ ข้างนอกก็มีคนถ่ายอยู่นะครับข้างนอก ดูผ่านช่องครับ มีคนถ่าย มีคนมาเที่ยวเหมือนกันนะครับแล้วก็ เป็นสถานที่ที่แบบ วัยรุ่นนะครับวัยรุ่น ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมกับท่านผบ.ลากันไปเลยกันนะครับลากันไป สำหรับคลิปในวันนี้สัปดาห์นี้นะครับก็ น่าจะมาประมาณนี้นะครับไปเที่ยวโทสึพรีเมียมเอาท์เลทนะครับแล้วก็ มา แนะนำนะครับร้านขนมหวานในโทสึนะครับโทสึวะซากะเคน
はい。
เมืองโทสึนะครับอยู่ในจังหวัด
これあなたの誕生日ケーキです。
บอกว่าเดือนนี้เดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนวันเกิดผมนะครับก็ เหมาโอกาสนี้เป็นเค้กวันเกิดผมไปเลยนะครับท่านผบ.บอกเมื่อสักครู่ ก็ใครดูฟุตบอลนะครับก็น่าจะรู้จักชื่อจังหวัดชื่อเมืองนี้นะครับโทสึซึ่งมีเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับอยู่ เล่นอยู่นะครับก็
うん。
เป็น ในเกาะคิวชูนะครับมีทีมติดเจลีกอยู่ สองทีมนะครับอยู่ที่โออิตะกับโทสึตรงนี้นะผมจำชื่อทีมไม่ได้โออิตะชื่ออะไรนะที่กองหลังไทยไปเล่นนะแบ็กซ้ายกองกลางชื่ออะไรนะ คนกองกลางทีมชาติไทยครับ ผมจำชื่อไม่ได้ที่เขาไปเล่นโออิตะปีที่แล้วหรืออะไรเนี่ยแล้วแต่ว่าปีนี้ไม่ได้มาเล่นนะครับแล้วก็ ทีมโทสึนะครับที่มี2ทีมอยู่ในเจลีกนะครับโอเคนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับก็ ยังไงแล้วฝากกดติดตามนะครับช่วงนี้ผม ไม่มีเวลาทำคลิปวิดีโอจริงนะเพราะว่างานหลักงานหลักนั้นหนักจริงๆนะครับต้องบอกเลยว่า ชั่วโมงระยะเวลาทำงานนั้นนานนะครับก็ โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับเจอกันต่อคลิปหน้ากับผมโอ๊ตท่านผบแล้วก็น้องโมนะครับกับช่อง JAL นะครับ JAL Japan Adventure Life ผจญชีวิตในแดนปลาดิบนะครับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายโมจัง
あ、もちろん、よだれがいっぱいちょっと待って。
บ๊ายบายโมจัง โมจังบ๊ายบาย บ๊ายบาย โย มิชูบ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้ยิ้มด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เรียบร้อยนะครับหลังจากกินกันอย่าง กระจัดกระจายนะครับ น็อกคาที่ เรียบร้อย ให้น้องเขานอนสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าก่อนเข้ามาในร้านก็กินนมมาแล้วนะครับ แล้วก็งอแงนิดนึงเลยจับนอนนะครับเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับสาวห้องตรงนู้นนะครับสาวห้องตรงข้ามกำลัง ถ่ายรูปอยู่นะครับผมว่า จะเปิดประตูนะครับฉากหลังสวยนะครับ ผมว่าจะ เปิดประตูเขาจะได้ถ่ายไม่ได้นะครับแกล้งเขา นี่นะครับบรรยากาศจากตรงนี้นะครับ เหมือนนั่งกินอยู่บนพื้นดิน กลาง พุ่มไม้ป่าเขานะครับ บรรยากาศดีเหลือเกินนะครับบรรยากาศ แต่พอพ้นกำแพงไปนี่ก็บ้านคนหรือว่าโรงงานลานจอดรถอะไรพวกนี้นะ ก็เป็น ร้านที่บรรยากาศดีนะครับบอกเลยว่าดีมากโทสึจังหวัดเมืองโทสึนะครับ จังหวัดซากะ คิวชูนะภาคใต้ติดกับฟุกุโอกะนะครับผม ลงสนามบินฟุกุโอกะมาก็ นั่งรถต่อมาที่นี่ได้นะครับ